สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือมานำเสนอนะครับ โปรส่งท้ายปีนะครับ เป็นแหนบ สี่นิ้วนะครับ เป็นแหนบรถขนาดใหญ่ นะครับ ผมสร้างเป็นมีดเดินป่าจำนวน สิบสี่ เล่มนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ ราคาจับต้องได้เพียงเล่มละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ หนึ่งครับ สุด เล่มที่หนึ่งครับ สองครับ สามครับสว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 บ สี่ครับสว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 บ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สวบสวบ สิบครับ สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ เล่มสิบสามครับ ผมจัดมากเลยนะครับ สุดท้ายครับผม นะครับฟันไม้ให้ดูเลยนะครับ เสือฟันเล่มเดียวนะครับผม เอาอยู่ครับสบายมากเลยนะครับ มีดชุดนี้นะครับสร้างจากแหนบสี่นิ้วนะครับเป็นแหนบรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับและใหญ่มากนะครับเป็นรถต่างประเทศนะครับผม เล่มที่หนึ่งนะครับยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับกว้างสองนิ้วสันเจ็ดมิล เล่มที่สองนะครับ ยาวอยู่ที่สิบนิ้ว สิบจุดห้า นะครับกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด สันแปดมิล เล่มที่สาม สองนิ้ว นะครับกว้างแล้วก็ ยาว สิบจุดหก สันหกมิล เล่มที่สี่นะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับผมยาวอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับสันเจ็ดมิลเล่มที่ห้า สองจุดหนึ่ง สิบเอ็ด หก นะครับผมเล่มที่หกนะครับ สองจุดสอง ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สันหกมิล นะครับ เล่มที่เจ็ด สองจุดสอง สิบเอ็ดจุดห้า หกมิลนะครับเล่มที่แปด สองจุดสอง สิบเอ็ดจุดเจ็ด หกมิลเล่มที่เก้า สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วสันหกมิลนะครับ เล่มที่สิบนะครับผมกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง สันหกมิล นะครับเล่มที่สิบเอ็ด นะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง สันหกมิลนะครับเล่มที่สิบสองยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วกว้างอยู่ สองจุดหนึ่ง นะครับสัน แปดจุดห้า นะครับผม เล่มที่สิบสาม ยาวอยู่ที่ สองจุด สิบสองจุดห้า กว้าง สองจุดหนึ่ง สันแปดมิลเล่มสุดท้ายยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด กว้าง สองจุดสอง สันเจ็ดมิลนะครับเป็นมีดเดินป่านะครับสำหรับท่องป่าทั้งหมดเลยนะครับเสียขอเสนอราคาเดียวเลยนะครับผม ลดโปรพิเศษนะครับส่งท้ายปี เพียงแค่เจ็ดร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งครับ โปรส่งท้ายปีนะครับราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม สนใจนะครับ สั่งซื้อโทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับของฝากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับซึ่งใช้มีดในการดำรงชีพนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวนะครับ พันฟืนจุดไฟคลายหนาวนะครับมีดเสือนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ